เอาละท่านผู้ชมทุกท่านกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกัน วันนี้เราก็จะมารีวิวสกิน
決まってんだろ。全部倒すんだよ。
ไอ้บลีดเทพมรณะนะ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันชื่ออะไร ไม่ค่อยได้ดู
死神代行、
จัดนะ
決まってんだろ。全部倒すんだよ。
เรียบร้อย ก็ไปดูในเกมกันได้เลยนะ
俺は
โอเค
山ほどの人を守りてえんだ。
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เริ่มเกมกันแล้วเนาะ รอบที่3ที่4แล้ว แพ้อย่างเดียวเลย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
俺がこの手でぶっ潰す。
อันนี้ลิปโป้มันทรมานขนาดนี้วะเนี่ย หนึ่งสู้ไม่ได้
俺は誓ったんだ。絶対に勝つってな。いいぜ。
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
月が天章。
จีแม่งโดดเลือดอะ สู้บ่ได้
みんなを守る。そのために戦ってんだ。
ป้อมเลนมังกรของเรา
มาทีม
ถูกโจมตี
勝たなきゃ意味がねえんだよ。
ไป ขอแท็กเอาเวลแล้วกัน จะได้เวล4
決めたのは俺自身。この俺が自分で戦う道来いよ。
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เงินเพื่อนให้ได้ ไม่ได้วะ
邪魔すんなよ。俺がこの手で
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอา มาร์กอยู่นะ
รวมตัว
เพื่อนเราเอามังกร
俺は強くなってみせる。のためにならこの命を懸けてやるよ。
กลับเลยแล้วกัน
俺は誓ったんだ。絶対に勝つ ってな。
An ally has been defeated.
いいぜ。
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
勝たなきゃ意味がねえんだよ。
โหแค่ตีนี้เลือดแทบจะครึ่งหลอดแล้วสองตัวเลย
月が天章。
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
สกิลไม่มีว่ะ โอ้โหไม่ตาย สวย มันมาแล้ว
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เราก็หนีเลยแล้วกัน
みんなを守る。そのために戦ってんだ。
แรงมาก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เหลือเกินเพื่อน
An ally has been defeated.
俺がこの手でぶっ潰す。
พี่เกียร์กลับบ้าน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ยังไงก็ต้องกลับเหมือนเดิมอะเลือดไม่เต็ม
勝たなきゃ意味がねえんだよ。
ทำไมประเทศไทยมันร้อนอย่างนี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
決めたのは俺自身。この俺が
An enemy has been defeated.
自分 で戦う道を選んだんだ。
An ally has been defeated.
เพื่อนน่าจะเล่นได้แล้ว
いいぜ。
ถอย
An enemy has been defeated.
วัดเลย
見せてやる。
มาสองอะ
Been defeated.
นึกว่าจะมาตัวเดียวโอ้โห
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
ถ้ามาตัวเดียวนะ
傷が治ってるな。
เราไม่ได้คลิปเลยวะโอ้โห
いいぜ。
ช็อตนี้ครับ
俺は戦ったんだ。
สวยจัด
Double kill.
ด้านล่างก่อนแล้วกันทุกคน ขอตัดเลือดด้วย
邪魔すんなよ。
Your team has destroyed a tower.
月が天正。俺がこの手でぶっ潰す。
จะได้เป้าหรือเปล่าไม่น่าได้วะ
俺は強くなってみせる。そのためになら、この命を懸けてやるよ。来ねえなら、こっちから行くぞ。
โอ้โหเราไม่มีตัดเลือดสู้ไม่ได้วะ
邪魔すんなよ。行くぜ。
ตาย
An enemy has been defeated.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Shut down.
みんなを守る。そのために戦ってんだ。
พี่ก่อนพี่ก่อน
Your team has destroyed a tower.
มีดักหรือเปล่า
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
สวย ดันบนก่อนทุกคน มันหนีไปได้อะ จะตายแล้วนะเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
月が天正。俺は誓ったんだ。絶対に勝つってな。
เลือดมาแล้ว
Ultimate.
ก็มาดิครับ
An ally has been defeated.
ไปแล้วไปแล้ว
Your team has destroyed a tower.
กลับบ้านอย่างสวยงาม เธออยู่ฟ้า
勝たなきゃ意味がねえんだよ。いいぜ、見せてやる。ケツが天性。
An enemy has been defeated. Shut down.
ไม่ไปให้หนีไปง่ายหรอกเว้ย
You have defeated an enemy.
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
ป้อมบนฉัน
โจมตี
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
邪魔すんなよ。みんなを守る。そのために戦ってんだ。ケツが天性。
เราจะสู้ฮายาได้ไหมวะ
俺は誓ったんだ。
ไม่น่าสู้ได้อะ
ってな。いいぜ。
An enemy has been defeated.
อู้แข็งสวย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
เดี๋ยวเก็บงานให้เพื่อน
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
いいぜ。
ด้านล่างก่อนทุกคน
邪魔すんなよ。決めたのは俺自身。この俺が自分で戦う道を選んだんだ。
An ally has been defeated.
ไม่นะเพื่อน
Team has destroyed a tower.
ケツが来いよ。
Enemy double kill.
いいぜ。みんなを守る。そのために戦ってんだ。
มาสิมาสิรอบนี้ไม่แพ้เรามีตัดเลือดเล ย
You have defeated an enemy.
เงินเราเริ่มมาแล้วเงินเรา
俺は誓ったんだ。絶対に勝つってな。
บูนะคอแดง
俺が
An enemy has been defeated.
สวย เราเลียตาย
いいぜ。来ねえ
ตาย
こっちから行くぞ。
Your team has destroyed a tower.
เอาดาร์กได้ไหมเพื่อน
Dark Slayer ให้ที
決めたのは俺自身。この俺が自分で戦う道を選んだ。
Your team has destroyed a tower.
ถอยล่างนี่ก็ จบน่าจะจบเลย
俺は強くなってみせる。そのためにならこの命を懸けてやる。
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An ally has been defeated.
รอตาย ตายไป ล็อกคิว
Super creep จะถูกปล่อยมายังเลน
Your team has destroyed a tower.
กลาง
ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับการรีวิวสกิน
Victory!
โอเค 15 นาทีเลย ได้ MVP มา
死神代行
อย่างที่
Kurosaki lchigoだ。